สวัสดีค่ะ สาวๆคนไหนที่กำลังแบบบ่นว่าโอ๊ยเมื่อไหร่แบบฉันจะนมโตเมื่อไหร่ฉันจะสวยเมื่อไหร่ฉันจะดูเปล่งปลั่งเมื่อไหร่ฉันจะดูขาวค่ะวันนี้คำตอบนะคะเรามีแบบมีคำตอบมาให้จริงแพนโค้กเองค่ะมาทีทั้งทีจะต้องมีอะไรดีๆมาแนะนำแน่นอนคือใครที่บ่นในเรื่องของแบบนอนไม่พอตื่นมาแล้วเหวี่ยงผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งอกไม่ฟูแฟนบ่นโอ้โหทำไมมันดูแบบว่าเหมือนมีใครไปดึงดิบด้านในอกไม่ฟูรูไม่ฟิตวันนี้จ้าเรามีนะคะ Fuuga มาแนะนำซึ่ง Fuuga ตัวนี้เนี่ยเวลาทานแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเพิ่มฮอร์โมนความเปล่งปลั่งนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากๆเลยสำหรับสาววัยแรกแย้มใครที่อยากจะดูดีใครที่อยากจะดูแบบว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูเปล่งปลั่งไปด้วยอกฟูรูก็ฟิตแนะนำนะคะ Fuuga ฟิตไม่ฟิตยังไงนะคะต้องบอกได้เลยว่าใครที่แบบว่าโอ๊ยฉันอยากจะนมใหญ่ฉันไม่อยากผ่าตัดทำศัลยกรรมกลัวเจ็บคุณจะไปเจ็บตัวทำไมคุณเลือกตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวเลยนะคะ Fuuga ค่ะตอบโจทย์จริงๆจริงไม่จริงไงก็ไม่รู้ขออนุญาตให้ดูอ่า แบบนี้แหละนะคะช่วยได้จริง Fuuga ทานแล้วจะอุ่นทานแล้วจะแน่นลองดูค่ะแหลมจริงๆไม่เชื่อไม่ลองไม่รู้จริงๆนะคะบอกเลย Fuuga เลิศมากจริงค่ะ